ครับมาดูกันครับพี่น้อง <laughs> มาดูกันครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ บางท่านก็จะเดินผ่านเฉยๆนะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันแน่นะครับ มาดูนะครับนี่นะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นฮ่อนแฮ่นนะครับ ภาษาอีสานนะครับ เขาจะเรียกต้นฮ่อนแฮ่นนะครับ ภาษาทางภาคกลางภาคแถวภาคอื่นนะครับ บางภาคเขาจะเรียกผักกาดนานะครับ แต่ผมจะเรียกเป็นสากลเลยนะครับ คือผักฮ่อนแฮ่นนะครับ มาดูลักษณะใบของเขาครับทีนี้ ลักษณะใบของเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ หน้าใบของเขาจะมีลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้ หลังใบของเขาจะลักษณะนี้นะครับ จะมีตำหนิตรงที่เป็นใบที่หยักๆนะครับ รอบใบนะครับ หน้าใบก็จะลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ก้านใบนะครับ จะมีลักษณะนี้ดูไม่ยาก ผักฮ่อนแฮ่นนะครับ มีในเขตพื้นที่ในแถบภาคอีสานนะครับ มีเครือเกียบทุกภาคนะครับ เยอะมากนะครับ มาดูนะครับ ลักษณะของลำต้นเขากันนี้ ทีนี้ครับ มาดูกันครับว่าลำต้นเขาจะมีลักษณะไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ลำต้นเขาจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ใบจะมีลักษณะนุ่มนะครับ เป็นขนนุ่มๆนะครับ จับแล้วก็จะมียางเหนียวออกมานิดนึงนะครับ ลำต้นก็จะเป็นลำต้นนุ่มๆนะครับ ไม่แข็งนะครับ เป็นไม้ที่ไม่แข็ง เป็นผักก็ว่าได้นะครับ ต้นอันนี้จะเป็นนุ่มๆ ลักษณะนุ่มๆ มีขนตามต้นตามใบนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นของเขาดูไม่ยากนะครับ ลักษณะลำต้นของต้นฮ่อนแฮ่นนะครับ ส่วนมากนะครับ คนในแถบภาคอีสานนะครับ จะนิยมเอาไปใส่นะครับ ทำอาหารนะครับ หนึ่งนะครับ อ่อมหนูนะครับ คนอีสานจะชอบกินอ่อมหนูมากนะครับ หนูนานี่แหละครับ แล้วบางภาคเขาก็จะนำไปอ่อมใส่แบบกบนะครับ ต้มยำกบอะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะนิยมเอาไปใส่ด้วยนะครับ แล้วพร้อมทั้งแบบ อ่า ต้มยำปลาก็มีใส่ผักฮ่อนแฮ่นด้วยนะครับ หรือแกงปลาอะไรประมาณนี้นะครับ คนอีสานเขาจะเรียกแกงปลานะครับ หรือคนทางภาคอื่นด้วยนะครับ ที่จะนิยมนำใบฮ่อนแฮ่นไปทำอาหารนะครับ ทำอาหารได้ทุกชนิดเลยนะครับ ผักฮ่อนแฮ่นนะครับ แล้วแต่แบบพี่น้องจะไปใส่อะไรบ้าง อันนี้ผมไม่รู้นะครับ ครับ มาดูดอกของเขากันบ้างครับทีนี้ ดอกของเขานะครับ จะมีลักษณะสีเหลืองอย่างนี้นะครับ ดูไม่ยากดอกผักฮ่อนแฮ่นจะมีออกสีเหลืองนะครับ ผักฮ่อนแฮ่นไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดือนเดียวนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ มีประมาณสองสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์หนึ่งก็ใบอีกอย่างหนึ่ง สายพันธุ์หนึ่งก็อีกใบอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีสายพันธุ์พุ่มและสายพันธุ์ต้นนะครับ มีสองสายพันธุ์ บางท่านก็จะเรียกอ่าผักฮ่อนแฮ่นตัวผู้ ผักฮ่อนแฮ่นตัวเมียนะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อันนี้ผมรู้แค่ว่าอันนี้คือผักฮ่อนแฮ่นนะครับ มาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับทีนี้ว่าผักฮ่อนแฮ่นจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ ส่วนในกรณีใบของเขานะครับ ใบของต้นฮ่อนแฮ่นนะครับ สามารถกินได้นะครับ กินได้แล้วก็เป็นยาแก้ไอนะครับ ใครที่ไอเรื้อรังนะครับ สามารถใช้ใบของเขาไปต้มน้ำดื่มได้นะครับ รวมทั้งถึงนะครับ แก้ท้องร่วงท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะครับ ใครที่ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ใช้ใบของเขาไปต้มน้ำดื่มนะครับ หรือจะกินใบสดๆก็ได้นะครับ จะช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะครับ อันนี้ในกรณีใบของเขานะครับ และในกรณีใบของเขาอีกด้วยนะครับ ใบของเขาหรือทั้งต้นนะครับ จะใช้เป็นยาสมานแผลได้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นแผลเปื่อยผุพองหรือแผลเพิ่งฉีกขาดใหม่ สามารถนำใบของเขาขยำขยำแล้วไปโปะตรงบาดแผลได้นะครับ อันนี้สามารถสมานแผลได้ดีด้วยนะครับ เพราะใบของเขานะครับ สามารถฆ่าเชื้อในบาดแผลได้นะครับ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้นะครับ อันนี้สามารถเป็นยาปฏิชีวนะได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ในส่วนกรณีของต้นผักฮ้อนแฮ้นนะครับ และประโยชน์ของทั้งต้นเขายังมีอย่างหนึ่งนะครับ สามารถรักษาโรคอีสุกอีใสได้ด้วยนะครับ ใครที่เป็นอีสุกอีใสนะครับ มีแผลเปื่อยผุตามตัวนะครับ อีสุกอีใสพี่น้องคงจะรู้ดีนะครับ มันจะเป็นแผลแล้วก็เปื่อยตามตัว อันนี้สามารถรักษาแผลภายนอกได้เลยนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับสรรพคุณเล็กๆน้อยๆของอ่าต้นผักฮ้อนแฮ้นนะครับ สรรพคุณของเขายังมีอีกเยอะนะครับ ถ้าพี่น้องคิดจะใช้เป็นยาสมุนไพรจริงๆ ก็ขอให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะครับ แพทย์ที่มีใบรับรองทางการแพทย์เท่านั้นนะครับ ให้พี่น้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูนะครับ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระเกี่ยวกับเรื่องพืชจริงๆ และเป็นสาระเกี่ยวกับยาสมุนไพรจริงๆ ก็ขอให้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ